เรามาอัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลสาวไทยในลีกต่างแดนกันต่อครับ ซึ่งในตอนนี้สาวๆตัวเก่งของไทย ก็เริ่มทยอยเดินทางไปยังต้นสังกัดของตัวเองกันแล้ว ซึ่งล่าสุดน้องบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ก็ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยไปยังประเทศญี่ปุ่น กับต้นสังกัดคุโรเบะอควาไฟรี ซึ่งอย่างที่เห็นว่ามีพี่ดาวกติกาแก้วพินมาส่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ในส่วนของน้องโมเม ธนัชชา สุขสด ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนนักกีฬาในทีม เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วก็มีความสุข ยิ้มแย้ม น่ารักสดใสกันดีครับสำหรับบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆตอนนี้ก็เดินทางถึงต้นสังกัดกับทีมซาริเยร์ในตุรกี พร้อมกับอวดรูปกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ ซึ่งจะทำการแข่งขันนัดแรกในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้พบกับทีม PTT แฟนๆ ก็ติดตามชม ติดตามเชียร์ได้ทางช่อง YouTube TVF Volleyball TV กันได้เลยครับ และข่าวสารล่าสุดทางประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพแรกของการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกล่าสุดในปี 2023 ซึ่งต้องติดตามข่าวสารกันต่อว่าจะเป็นยังไงสำหรับรายละเอียดต่างๆ ติดตามได้ที่เพจ Volleyball World ได้เลยครับ